สบายดีทุกคนสวัสดีตอนเสาร์นะหาหลัตก่อนหนาวกับหนาวทุกคนนอนอจนกว่าจะตื่น,นเดี๋ยวมันหนาวขักหนาวแน่ถึงหนาวถึงล่มอีกนะก็เป็นลายสิลัดนะหายื่งก็เป็นลายสิหาเพราะว่ามันล่มเลยครับมันเดือนแก่งอีกตั้งหากเนาหฮาลัตตอนเสาร์ยึดแต่กับแก้วเลยมันี Hà lọ nhanh đó Lọ bên này là. นกยี่ห้อยนกจิโรกกุกนยิงนกจิโกอกทุกคุ๊บยงก่อนชุ่ะตอนสุ่ๆนั่นทุนเจือลงมานีเสยในอุ้มตัวนี้นะมันถือบาเจ็บบระตกรวันม่เงี้อเห็นเลยทุกคนมาอยู่นี่นี่เด็ดๆยังทันตกอยู่ Oh, bà này chỉnh tốt thôi. 3 bát. Mà hai chút. Tư ký sai lại. Ngāt, tui sang tin tốt. Eh, mặt trời ơi. Mặt trời ơi. Mặt trời ơi. mà trời ơi. Mặt trời mà Mặt ngoài đàn Mình thôi Chỉ nhìn này Mình lọt đan mà đi Họ nhìn nộp đường điêu Xá bà tư nưng Mình vừa lùm mọn á Họ lọt lại vô มินจะพักดังข่มทำไมหลายจะ้ะเถอะทุกคนพักดังข่มหลายขนาดโอ้โหโอ<ฮ><ฮ>้เท่าบอกใช่มเมทาเน้วยละมักขยังเนี่ยเน่ยเต็มบุตรีทุกคนโอ้ จะภักนักขคมไม่ไมุมน้ามใหญ่ใหญ่เลยนี่ไม่ได้ถอนออกป้าปอแมนทุกคนพักนักขม่ไมไปลีขมขนาดคมจนปวดขี่ มาร้อนเหมือนเดิม,มีดีกรี่อย่างเลาะเมือ่อยเลาะเลยนกก็เห็นอยนะู่ไหมไม่ยิงเอ้ามาบ้อนเหรอขาอกันน้นาวบนทางเมื่อยได้ปไหมมาบ้อนเลยเวียนตะกั่มบอนนั่นแหละทนไปทางใดกับบุฟอมันหนาวมันเย็นเอ้ยพานหลอ่อทรมานเนาะยังอยู่เข่าฮะขุนเขาเย็นโอ้ ยายเพิ่นมาแล้วเนี่ยวเมื่อแล้วย่างนอแก้วคือเก่าแล้วคือเอ้ยมาปรกะด้อเขาอ้นน้ำได้เมื่อคืนไม่ได้กินเขาวะบ่โว้ยแกดอดอกขาดลงมาเลยดิแกมันขักนอโอ้ยพกไปพกมาเดือนนี่แจงช้ำตาบดอั่นน่ะกังบิดแกมาเชี่อนอไปเห็นมาผ่านโตบอแกมานนอถ้าตื่นมาเขาอยู่ในถ้ยถามมืดเลยเด้ นาวนาวในเลี้ยงโคตประแดงคักไหมจิ้มงานครับว่าแล้วอาจารย์เมื่อเขากานแล้วนี่ยั่งนอเอามาจำเจียวน้ำกันนี่แหละจะได้โอ้ยมันเข้าได้ลราบ่จังวานแล้วมือแทงไว้คือบุญบรปรักตีนนี่โอ้ยบุญประแทงแทงไว้หุ่นท่าเงินเข้าได้แล้วอาจารย์โอ้ใหญ่ขนาดจนดำกือ ไรแล้วมโมไา้ไปคนะละอยู่มันจะรดนเองว่าไม่รดนไงไน่ายๆได้เอาเอาเอามื่อจิ้มหอยได้ยี่โด๊บนกัวนี่ได้แต่โมได้หลายได้ตัวเดียวมันขนาด <c oughs> เออิงานทาดเดนผ่านหล่อยังทันมาไหมไม่ผ่านเปิดหมนาะจักแต้ม,อมสองสีห่ห้านอ

รื้องบ่อมไปเอาเจ้า hết กันกว่าับไปเมื่อติจุกแล้วบบริษัทตัวนี้มันบ่ได้ประหยัดกินไรกินให้เบิร์ตว่าพลงบมานนอนตัวคำคู่ขนาดเติมาเลยยินตอนจมเบิตได้เลยเะละออนเบิดหลดเบิรกัก็แล้วแต่แังจิเบิดแลเวก็เงาหงอยเนี้ยป่ะนี่มีออกจะทำดีเนี่ยแด่เนี่แหละ บักขาเนี่แหละหาวางไหวพยายามมาถ้าพอมีตัวนี้เห็นไหมวุ้ยโอ้มาสังเกียรติตรงแล้วเดือนแจ๊มันตัวเป็นแป่นเนี่ยบยาก่อยป็นไรเนาะมือเดือนมืออ้าวกระเดือนแจ๊โอ้โหเลือที่ว่าใหญ่ย้อนหัวลงกำลังชิตายกำลังชิลลงไหลไหลยังไงอันล่ำมันกำลังครึ่งหนึ่งโอ้หัวหน้าจะลางนูใช่รึเปาโอ้เดืดนอนหันเลยโอ้ย คอยบุรนคุณอ <c oughs> mm ีกไปนี so go, <laughs> uh ้ไปข้างมันได้ทำหนึ่งครับมันงามไปชกทหารแล้วก็ทำเจ้าสียิ่งสิปงสิปัดมันโอ้ยหัวตาเลยนี่ขึ้นก็ขึ้นบอได้หรอลขึ้นก็ขึ้นบอได้ขึ้นมาเปลี่ยนอ่ะใจ่เลยออกปฟนสูงหรอืมสูงก็สูงเติบมาแล้วมันช่งมาแล้วบาแล้วลองซ้ำอันนั้นเลย นั่งจะได้เดี๋ยวยิ่งจะได้มันตายเลยมันมันมาตกมันขังมาเยอะในงานไม่น้อยยิ่งมันตกมันถือมันก็ะปตกมันในคิวเทนไม่สอดป่ะใกล้ตัวไปสอดตัดไม่สอดเลยมันลุกขึ้นมาต่ออะไรช่องตามว่างน้องอันตามลำใส่ต่ออะไรกันคอยเดี๋ยเรืดเลยทำกลุมใหม่มาลงมันบว์เวงลงมาอันเวียนลงมันบว์เวงกันแล้วมันเวงกันคอยอันนออลำตัดใส่ข็งแข็กางเแล้ว ตอ,อยู่ทางมูนี้เอาตัวหน่อใส่ใส่ไม้อันนั้นบันถึงตีใส่ไม่ได้อนี่หลทางไปทางมาบันไรีเทีข้าโอ้เหงยาวเ่า <c oughs> เาสาเอาทุกคนกินกินกินปลาแมเอ้ยเนื่ยกินแหงน่อยทวันเปนจุ้งเลยอากอนกินกินกินโอ้เอาฮว<อ>ากันมากินข้าวนุ่งกันมามามาปีงปลาปงปลา มขาวย่วสยทขาสวยข้าวสวยกินิทำมาไรเลยบาอย่ครับเมื่อวานก็ยังมีไกินเม่วานพวกปกาเมวานแต่ั้นเอว้เมื่อไหรคนยืนเหืเวากินใเขาเมาเือเราเป็นยังบอกินยืนเหื่อกินเมาแล้วก็นอนนอนอ๋อในระบบกับหยา cứ để phục vui nó về nhà nó nhà nó nghe phục vui à mở về khuây rồi mở ra mở ra chứ bao nhà mà nhà mà ngay nhà một thằng chào cùng mà từ coi không chạy nên rồi nó À, à. Ừ. <laughs> ไปลวงไปรลายอกก็ดมาดาบปลาพยุบานอยู่รอกจะได้ประมาณนี้ล่มชมกันกับพายุนี่จะได้มันสดจะได้ยังเนาะเออทใคไม่มายได้กลแต่มือจะบิดเช็เส็เตียวอ๋อนี่รับซองพื่นเาพนมพื้นชื่อว่าประมาณปยได้เนาะมะเฟือก๊อยู่เนาะชื่อว่าชันมาสีเออเอาเอาโอ้มาหลายถนน ลายได้โอ้แต่ถึอประคอเนาะมันไมากว่าหันแห้งไรกว่าหันมาเนาะอ่าอ่าอู้เนาะแลายลายอยู่สันตีเก็บมือนิ่งๆนี่อยทีเก็บไปได้สันเลยสันเนาะอันนี้มันมันตายยังสันแต่มันเป็นจิบเบิลปบหายละไายผุปันหายแล้วางไว้ปันเนาะกองกลางรถตอนนั้นเอาเนาะน้ำปลาลายดิหายเนาะเอา ก็เรียนมาดาตาเขาหนักนะนี่เอาบางนี่หันตัวเก็นจานดูไปเดี๋ยนี่บอกก็บอกเป็นอะโอ้ยขึ้นมาโอ้ได้ประสูตรใหญ่ผู้ประด้หมดเอาตัวเดียวเอาตัวเียขาดเนาะเฮ้ใช้หลักการเอาเราไปไก่เอาแล้วบอกราอเอาเอาเอาคือว่าโอ้ว่าทีมงานไปทางใดอีกมี โอ้ยไม่ได้เล่นบางาต่มากล้อนเลยตาล้านย่างไก่กลกันแล้วบางลุงนาแทงกลกันได้โอ้ยไอแก้น้ำเลยทีเดเดี๋โอ้เห็นของเขาคอแล้วเนาะอ้แก่นงไปแก่นึงไเบขอามบดูโอ้ยาแ้งข้างอขาถทือยาวแท้ไหมฮะ่เนรม่เศามกินชอบกินน้ำ เพชรของเก่าเบิดเลยเนาะผมไปรับรอซื้อหลายปวดอ้วยม่ม่ไม่ได้มาเบสมาวันนี้เลยสิบูกุ่มคืนบผกุ่มแทบเลยเก็บงานไปยิงเนาะมันนักเขาลูกตีบเขาเงี้ยวตีบเขาไม่ได้ร่างเฮียระวังคุยเก็บเอาได้พอได้เคลียร์ไปมันยังพอดีทำมันมีซื้อทำนักติดเข่าฮไปทุกคนวันนี้เดินทางเมื่อนะโอ้ยทุกคนขึ้นมาหากินหายากตามปูตามผาในร้ายนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทิ่เขาลระดูอันนี้แลเวเบียกแล้วงานแล้วหากินหาอยากเอาสำหรับวีโูนี้บบสิขอจบเรียงนี้แล้วทุกคนจะได้กับทาติดตามกันเพียบจะไหนะ<ม>โอเคนะ